สิ่งที่เครื่องยนต์เรากลัวมากที่สุดนั่นคือเรื่องความร้อนสะสมแบบ overheat เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่อาจโดนโจมตีด้วยความร้อนแบบที่เราไม่คาดฝัน และจะมาพูดถึงวิธีป้องกันและวิธีรับมือกับมัน ว่าจะทำยังไงไม่ให้เกิดความร้อนแบบนั้นในระหว่างที่เราขับขี่เดินทาง ซึ่งวันนี้ได้รอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้าคันนี้พอดีนะครับ เราก็ขออนุญาตถือโอกาสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลยแล้วกัน คลิปก่อนผมได้รีวิวเจ้าน้ำมันเครื่อง Castrol Power One Ultimate ที่สำหรับรถสปอร์ต ผมส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสได้ลองกับเจ้าคันนี้ด้วย เอาไปลองวิ่งที่สนามช้างและสิ่งที่ผมแอบทึ่งเลยคืออะไร การจัดการความร้อนในตัว CBR 1000 Double RR คันนี้ที่วิ่งในสนามช้างความเร็วประมาณ 200ถึง300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมมาดูมอนิเตอร์ดูความร้อนเนี่ย อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอยู่ไม่เกิน 100 องศาเลย อย่างที่บอกว่าการขับขี่ในสนามจะมีรอบที่เดี๋ยวมันตวัดขึ้นตวัดลง แต่ที่แน่คือทางตรงผมลากสุด redline ตลอดนะครับ ความร้อนจัดการได้ดีมาก การต่อเกียร์ในแต่ละเกียร์นะครับ เตะเตะเตะเกียร์นุ่ม smooth ผมวิ่ง track day ไป 2 วัน นุ่ม smooth ทั้ง 2 วันเลย วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสอยากจะมาลองศักยภาพนะครับ ของเจ้าน้ำมันเครื่อง Castrol Power One ขวดสีทองที่สำหรับรถ automatic ที่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่เจ้า Aprilia SR GT 200 ของผม จะมีทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายที่สำหรับรถเกียร์ automatic เท่านั้นเลย ผมบอกเลยว่าสถานการณ์ความร้อนที่เราจะพูดกันในคลิปเนี่ยกรณีถ้าเราอยู่ในสนามมันก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอะไรความร้อนขึ้นแล้วก็ขี่ไหลๆๆๆเข้า pit ไปพักหรือว่าจะจอดซ่อมหรืออะไรก็ว่านไปนะครับแต่ลองนึกภาพกรณีถ้าความร้อนมันจู่โจมเราในขณะที่เราเดินทาง ไม่ว่าจะในเมือง หรือว่าเดินทางข้ามจังหวัดกลับบ้านต่างจังหวัด ถ้าความร้อนขึ้นสิ่งแรกที่เราต้องทำเลย นั่นคือจอดไม่ว่าเครื่องยนต์จะเสียหายหรือไม่เสียแต่ที่แน่ ๆ เลยคือ เราไปไม่ถึงที่หมายนะครับเป็นอะไรที่ไม่สนุกแน่สถานการณ์ไหนบ้างล่ะ มันสุ่มเสี่ยงอาจจะโดนความร้อนโจมตีแบบที่หลายคนมองข้ามสิ่งแรกเลยที่ทุกคนต้องเจอประจำโดยเฉพาะคนที่ใช้ในเมือง นั่นคือจอดติดไฟแดงนานๆรถมีหม้อน้ำก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าหม้อน้ำมันก็จะพัดคายความร้อนในหม้อน้ำออกไป แต่ลองนึกภาพรถที่ไม่เป็นหม้อน้ำสิสกูตเตอร์ในตลาดบ้านเราในเมืองไทย หลายรุ่นไม่มีหม้อน้ำนะเป็นระบบ air cool แบบ 100%เลย ซึ่งบอกได้เลยว่าน้ำมันเครื่องถ้าเกรดไม่ดีคายความร้อนไม่ได้คายความร้อนไม่ทันไอจอดติดไฟแดงนานๆนี่แหละความร้อนขึ้นให้เห็นแน่นอน แล้วกรณีที่2นะครับกรณีที่เราขี่ขึ้นเขา มันอาจจะไม่ได้เป็นเขาแบบ hard enduro ขึ้นไปนะแต่ลองนึกสิบางคนใช้มอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ที่แบบว่าอยู่ในเขาอยู่ในแบบที่เป็นเนินชันน่ะอาจจะไม่ได้ชันมาก แต่ก็เป็นเนินที่มันมี load เยอะกว่าปกติ การที่เราขึ้นเขาต่อเนื่องโดยเฉพาะรถ automatic ซีซีมันไม่ได้เยอะมากทำให้เราต้องเปิดหมดปอกตลอดเวลา นั่นก็อาจจะทำให้ความร้อนสะสมมันเกิดขึ้นในช่วงนั้นเช่นกัน สถานการณ์ที่ 3 เราอยู่ในเขาขึ้นเขาเรื่อยๆเราก็ต้องมีลงเขาวิ่งพับไปพับมาเจอโค้งกว้างโค้งแคบ การที่เราวิ่งอยู่ในเขาเนี่ยมันทำให้รอบเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวหยุดและโดยเฉพาะวิ่งในเขาความเร็วเราวิ่งไม่ได้มาก การระบายความร้อนมันอาจจะระบายไม่ทัน สถานการณ์ที่ 4 นั่นคือเดินทางยาวๆไกลๆ บางทีคนที่ขับรถลงใต้เนี่ยทางตรงแบบเป็น100 โล เปิดคันเร่งสุดแบบป๊อ อนอย่างนี้อยู่ตลอดการแช่รอบสูงตลอดเวลา โดยที่แบบไม่ปล่อยรอบมันลงมาเลย ความร้อนก็อาจจะเข้ามาจู่โจมแบบที่เราไม่คาดฝันได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะระวังไม่อยากให้ความร้อนเข้ามาโจมตีแบบนั้นนะมีอะไรบ้างสิ่งที่จะมาจากการช่วยเหลือตรงนี้ได้ก็คือเรื่องของหม้อน้ำนะครับหรือน้ำหล่อเย็นเราต้องคอยเช็คแหละน้ำหล่อเย็นอย่าให้ขาดนะเพราะน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบคลายความร้อนให้กับตัวรอบปลอกเสื้อสูบนะครับที่ให้ความร้อนมันเย็นลงไปแต่อย่างที่ผมบอกว่าในรถ automatic หลาย ๆ รุ่น โดยเฉพาะในตลาดบ้านเรารถ100กว่าซีซีบางรุ่นไม่มีหม้อน้ำเป็นระบบ air cool แบบ 100%ใช้น้ำมันเครื่องในการคลายความร้อน ไม่ว่าจะเป็นรถที่มีหม้อน้ำหรือรถที่ไม่มีหม้อน้ำสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องตัวน้ำมันเครื่อง การที่เราใช้เกรดน้ำมันเครื่องที่เป็นเกรดดี มีความสามารถในการคลายความร้อนได้ดี มันจะมีชัยแล้วก็อาจจะทำให้เราไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อนได้สูงมากๆเลย เพราะว่าอะไรลองนึกภาพนะครับน้ำหม้อน้ำเนี่ยเลี้ยงแค่รอบปลอกเสื้อสูบคลายความร้อนจากปลอกเสื้อสูบเท่านั้น แต่น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น automatic จะเป็นบิ๊กไบค์หรือจะเป็นรถยนต์น้ำมันเครื่องเปรียบเสมือนเลือดภายในเครื่องยนต์ วิ่งไหลผ่านอะไหล่ภายในทุกชิ้นของเครื่องยนต์รวมถึงตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมีความสามารถในการเป็นฟิล์มเข้าไปเคลือบผิวเหล็กไม่ให้เหล็กมันสีกัน มันก็จะทำให้ลดความร้อนได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นถ้าเราเลือกใช้น้ำมันเครื่องเกรดที่ดีนะครับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วทำให้เรามั่นใจ top form ได้ทุกเส้นทาง ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องความร้อน หรือว่าอะไรที่จะเข้ามาจู่โจมเราอย่างไม่คาดฝันสำหรับรถ automatic ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยน้ำมันเครื่อง Castrol Power 1 ขวดสีทองที่สามารถปรับแรงเสียดทานให้ดีที่สุด ซึ่งช่วยให้ผู้ชื่นชอบรถจักรยานยนต์ที่มีอัตราเร่งที่เหนือกว่าการบิดคันเร่ง และป้องกันความร้อนของรถได้ดี ทาง Castrol นะครับ Power 1 จะมีน้ำมันเครื่องรองรับจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทุกประเภทเลยเราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ มีทั้ง Ultimate สำหรับ Big Bike ที่เราลองกันในคลิปก่อน แล้วก็ตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าการที่เขาแบ่งประเภทของ automatic เนี่ยเขาจะมีน้ำมันเฟืองท้ายที่ผมพูดมาด้วยเห็นไหมในกล่องเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเครื่องเขียนว่าสำหรับ automatic โดยเฉพาะเลยนะ เป็นสูตร 10W40 4AT 4 ก็คือ 4 จังหวะสำหรับ automatic นะครับ อันนี้สำหรับน้ำมันเครื่อง แต่ในรถ automatic เนี่ยจะมีเฟืองท้ายด้วย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยสำหรับน้ำมันเครื่องใช้ 10W40 แต่พอเป็นเฟืองท้ายปุ๊บเขากลายเป็น 80W90 เลย รถ automatic เราก็เลือกใช้ตัวนี้ หรือถ้าเป็นพวกจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับที่ไม่มีเฟืองท้ายหรือว่าเป็นพวกเกียร์ manual เนี่ยเลือกใช้ตามเกรดมีหลายรุ่นทั้งกึ่งสังเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์ 100%ที่เราเคยรีวิวกันในคลิปก่อน วันนี้ก็พามาชมกับน้ำมันเครื่อง Castrol Power 1 ขวดสีทอง automatic และยังไงวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆ มีสาระอะไรดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันแล้วมาทำคลิปคอนเทนต์ให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ